กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนรับของฟรีนั่นเองนะครับผมก็ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจช่องเอฟคนหล่อด้วยนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาสอนรับของฟรี ตรงปกเลยนะครับผมตามปกเลยนะครับผมแล้วก็ เออแต่กิจกรรมยังไม่เริ่มนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากรู้ว่ากิจกรรมเล่นอย่างไร ก็สำหรับคนที่มี ไอ ดี อยู่เซิร์ฟประเทศอื่นหรือเซิร์ฟอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยก็จะรู้ว่ากิจกรรมเล่นอย่างไรนะครับอย่างไรเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะโชว์กิจกรรมการรับของฟรีให้ก่อนนะครับผมนี่เลยนะครับ กิจกรรมการรับของฟรีก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมตามปกเลยเนาะ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยจะโชว์ขึ้นให้ตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นเซิร์ฟประเทศอื่นจะโชว์ขึ้นให้ตรงนี้เนาะ ก็แล้วผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเริ่ม หรือโชว์ขึ้นให้ไหมนะครับผมก็ วิธีการการรับนะครับผมก็จะ เปิดให้เซิร์ฟอื่นนะครับผมหรือเซิร์ฟประเทศอื่นเนี่ย ได้รับไปก่อนนะครับเป็นส่วนของชุดผู้หญิงนะครับแล้วก็ วันที่หนึ่งมกราคมใช่ป่าวะ สองพันยี่สิบสองนะครับสองพันยี่สิบสองนะครับผมจะได้รับเศษไม่ใช่เศษสิเป็นคิตตันหนึ่งก้อนนะครับผมเป็นคิตตันเอาไว้แลกชุดเนาะ ก็ตาม ที่เห็นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ปกขึ้นให้นะครับผมก็ การรับของฟรีก็จะประมาณนี้เนาะก็สำหรับคนที่มีอะไรที่อยากจะมาถามว่า มีกิจกรรมอะไรที่จะเริ่มขึ้นไหมก็สามารถถามมาได้นะครับผม ก็ผมยังโชว์ขึ้นให้ไม่ได้เนาะเพราะว่าผมยังไม่มี ไอ ดี ที่เชื่อมกับประเทศอื่นหรือเป็น ไอ ดี เซิร์ฟ ประเทศอื่นนะครับผมก็ตอนนี้เซิร์ฟประเทศอื่นก็เปิดให้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันต้องเก็บ สะสมโทเค็นในการรับนั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมการรับของฟรีคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเอเวคนหล่อด้วยนะครับผม